สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้ก็ ต้องบอกว่า ของแต่งเยอะเกิน ของแต่งเยอะเกินและที่สำคัญออกรถ0 บาท ผ่อนแค่ 2,900 กว่าๆได้ 650 ได้ 650 ฟังไม่ผิดนะผ่อน 2,900 กว่าๆ5 ปีนะครับหรือผ่อนแค่ 4 ปีก็ 3,000 กว่าๆเท่านั้นประมาณ 3,300 3,400 เท่านั้นได้ 650 ของแต่งผมว่า 50,000 มีอ่ะ ของแต่ง 50,000 มีอ่ะผมว่านะครับผมถ้าไม่ถึงขออภัยด้วยนะแต่ว่าแค่ท่ออย่างเดียวก็ 35,000 แล้วนะครับผม Full System นะ Akrapovic Full System นะตรงรุ่น Kawasaki Z650 นะครับผม อ่ะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผมก็ คลิปนี้ก็มาเจอกัน 650 นะฮะคันนี้จะเป็น Kawasaki Z650 คศ 16.17 นะครับจดปี 2017 นะครับสีเขียว Kawasaki ต้องสีเขียวนะครับของแต่งล้นล้น ของแต่งล้นเกินนะเราค่อยมาดูรอบคันแล้วก็ไล่ของแต่งไปพร้อมกันนะครับผมมาเรามาดู คันนี้ต้องบอกว่าไล่น็อตทองมาเกือบทั้งคันนะเห็นไหม โอ้โหจานเบรกนี่ต้องบอกว่าใส่กิ้งนะครับผมใส่กิ้งยางหน้าเพิ่งเปลี่ยนมา IRC IZS นะครับบางยางหน้าเพิ่งเปลี่ยนมาบางคนสวยๆนะไล่น็อตทองมาโคตรเยอะอ่ะ กาดหม้อน้ำก็ใส่มาด้วยนะกาดหม้อน้ำใส่มาชุดลงสีสวยไล่น็อตทองมาเยอะมากนะครับนี่น็อตทองเกือบทั้งหมดเลยนะ ไฟหน้าก็สวยๆนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับผมมีสติกเกอร์ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผมเพิ่ม 10 แรงแมว <laughs> นี่นะดูข้างหน้านะ ที่อุดปั๊มเบรกบนนะครับของ Mactec ก้านเบรกใส่มากระจกปลายแฮนด์นะครับผมปลอกแฮนด์โอ้โหแต่งมาเยอะฮะอ่ะค่อยๆดูไปนะ แต่งมาเยอะเห็นไหมฮะ คือเยอะมากนะครับ นี่ไฟลงไฟเลี้ยวหน้าแต่งมานะครับผม คือใส่มาคันนี้เต็ม steam เลยนะ <laughs> อ่ะ crash bar ก็ใส่มา crash bar ของ K2 นะครับ crash bar ของ K2 ไล่น็อตทองมาเห็นไหม นี่ ดูฮะ mark จากโรงงานยังอยู่สวยมากนะครับเครื่องสวยๆรถไม่ล้มไม่ชนไม่มีอุบัติเหตุหนักอะไรทั้งสิ้นฮะไฮไลท์ ท่อ Akrapovic Full System เบิกใหม่ 35,000 นะ crash bar ใส่มาด้วยน็อตทองไล่มานะครับผมนี่เห็นไหม ที่พักเท้าหลังก็ใส่มาด้วยนะ พักเท้าคนซ้อนนะครับผมของเฟกกี้นะครับ นี่ชุดลงสีอาจจะมีร่องรอยขนมงขนแมวบ้างนิดหน่อยนะเห็นปะไม่ค่อยเห็นนะ เบาะเดิมๆสวยๆนะครับผม มาไล่มา ยางหลังเจ้าของเดิม มีงบเปลี่ยนแค่ยางหน้านะครับยางหลังไม่เปลี่ยนไม่เป็นไรมาหาในช็อปในช็อปเปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับในช็อปเปลี่ยนยางใหม่ให้ดูจานเบรกพับเบรกเต็มเต็มนะฮะ ไม่น่าเชื่อนะสภาพนี้ปี 2016 นะครับจด 17 นะ ดูฮะ ท้ายสั้นแต่งมาพับได้ไฟเลี้ยวไม่ใช่ไฟท้ายสีเขียวเห็นไหมไฟท้ายคือโทนเนี้ยสีเขียวนะไฟท้ายสีเขียวไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม มาฝั่งนี้ ดูไล่มาน็อตทองนะครับ โซ่สเตอร์นี่ยังเป็นโซ่สเตอร์เดิมจากโรงงานนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ผมยังไม่เห็นข้อต่อเลยนะของ DAD นะครับผม โซ่มันเริ่มเขาเรียกว่าอะไร ข้อมันเริ่มตาย ไม่เป็นไรไม่ได้ช็อปเปลี่ยนให้ใหม่ฮะ ดูไล่น็อตทองมาโคตรเยอะเลยนะ ดู เนี่ย K2 Factory นะครับผม Cat Bar ดูว่าเครื่องสวยไหม มาถึง Bike Nice shop ก็ต้องกิฟอยู่แล้วนะ เห็นไหมไล่น็อตทองชุดลงสีก็สวยมากนะครับ สวยเลยเนี่ยเห็นไหม สวยเลยนะครับผมนี่ โหปั๊มผ้าเบรกของนี้ก็สวยมากนะครับผ้าเบรกจานเบรกสวยเลยน็อตทองมาดู โอ้โห นะ เต็มอะคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเต็ม steam นะ ดู ให้ดูรายละเอียดนะครับ จัด <coughs> มีครอบถังนะครับ กันรอย Kevlar ใส่มาด้วยนะครับผม ข้อควรระวังคำเตือนอะไรอยู่ครบ จัดนะ ดูฮะ อันนี้ของร้านดีบิ๊กไบนะครับ น่าจะเป็นรถ คนที่ออกจากดีบิ๊กไบมานะครับ มีพวงกุญแจดีบิ๊กไบด้วยนะครับ ดูฮะ โอ้โห เนียนกิฟนะ เนียนกิฟสวยมากเลยนะครับ เรามาดูเลขไมล์ เลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะครับ เลขไมล์อยู่แค่ 26,000 เห็นไหม แต่มันจะร้อนๆนิดนึงนะ 26,000 นะ เรามา ฟังท่อ Akrapovic Full System กัน นะครับ สุด คือแต่งเยอะมากนะคันนี้นะครับผม ก็คันนี้เนี่ยใครได้ไปไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะ เพราะแต่งมาเยอะเกินนะครับ แต่งมาเยอะเกินแล้วได้ 650 นะ ท่อก็ 35,000 แล้วนะครับผมที่สำคัญออกรถ0 บาทผ่อนแค่ 2,900 กว่าๆ5 ปี ผ่อน 3,300 3,400 แค่ 4 ปี โคตรคุ้มอะได้ 650 เนี่ย ของแต่งล้นๆแบบนี้นะ Z650 คศ 16.2017 นะครับผมสวยมาก สวยมากนะ สวยมากจริงนะครับผม ใครสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะ 0826871231 หรือจะ add ไลน์เบอร์ผมได้เลยนะครับผม หรือเข้าไปติดตามในเพจก็ได้ หรือติดตามใน YouTube ก็ได้นะ ยินดีให้บริการเลยนะครับผม มานะ สนใจไงก็ทักมาได้นะ 650 ราคามิตรภาพนะ ของแต่งล้นๆแบบนี้ ใครหาอยู่ต้องรีบนะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าฮะ